มีขนมน้ำนี่เห็นปะ มื่อนี้บ่ได้ใส่บักนาวพี่น้องบักนาวเบิดยังบ่ทันได้ออกไปซื้อของกันอยู่ ก็เลยใส่ไอ้ มะขามเปียกหน่อยนึง มะขามเปียกแล้วก็น้ำบักนาวปลอมน้ำบักนาวเทียมนะ ผักสลัดที่ว่าซื้อมาเฮ็ด สลัดโลรอบที่แล้วนั่นแหละค่ะมันเหลือ ครับ ยกเขาไว้คือเก่าแหละปูอัด ครับ ยกเขาอ่ะ มาเด้อจ้ะ กินข้าวกัน ได้อยากกินข้าวกันนอกทางบ้าน ปลามันโตหน่อยก็แล้ว ทอดหัวปลาน้ำเลย <laughs> แต่ว่าปลาเนี่ย หนูล้างทำความสะอาดยังดีเลยเด้อ เอาขี้เอาเลือดเอาหยังมันออกทั้งเบิดเลย ตัดครีบออกตรงหัวนี่ก็เอาอันนี้ตรง เคลื่อนอย่างวะ ตรงเหงือกมันน่ะก็เอิ้นเหงือกมันบอกโอ๊ยโทรศัพท์โยกเยกพี่น้อง เดี๋ยวนะ โทรศัพท์มันโยกเยกนะ ขาโต๊ะมันบกงกันคือเก่านั่นแหละ หัวปลายังกรอบเลย กินแต่เบิดเลยกรอบ ปลามันตัวน้อยน้ำ ปลากระตกเอาหลังบ้านให้เก่าเลยพี่น้อง สามีตกหัก ตอนแรกวันนี้ว่า จะชวนสามีออกไปตกปลาเด้อ แต่บางบรรยากาศแล้วมันครึมๆไม่ได้แดดบ่ค่อยมี ส้มมะขามค่ะ มื้อนี้ขึ้นมากินข้างบน ขึ้นมากินทั้งห้องแต่งตัวพี่น้อง ข้างล่างสามีเหม็นว่าซั่น <laughs> ส้มตำใส่บักขามนี่กลิ่นมันแฮงเด้ กลิ่นมันแฮงกว่าใส่บักนาวอีก ปลาทอด แซ่บ เอา ยังหล่น หนูมักตำหัวโคราบีใส่แครอท เพิ่มสีสัน ชื่นใจ โอ้ย แดดออกละ แดดออกมาพ่อหาที่ คืนไม่ออก แดดออกหาที่ คืม2 ชั่วโมง แดดออกหาที่คืม3 ชั่วโมงนี่เสียนะพี่น้อง <laughs> ปลาตัวน้อยทอดกรอบๆแล้วมันกินได้เบิดเลยนะ กลางเกินกินได้เบิดเลย ครับ หาปลากินฟรีทุกมื้อพี่น้อง ไปเลย ส้มมะขาม โอ้ ขอโทษขออภัย สูนแห้งไปหน่อย ไอเหมือนจะเป็นหวัดแต่บ่ได้เป็นนะคะ เมื่อวานนี้ไปเฮ็ดงาน ข้างนอกเบิดมื้ออากาศมันเย็นนะ แซ่บ ไม่ได้ตำหลายเลยในส้มตำอะ กินเบิดขอรอเลย หิว อย่าว่าน่าเกลียดเถอะค่ะ มันเป็นธรรมชาติ <laughs> กินอิ่มก็ต้องเลิกแล้วเนาะ น้ำตาเริ่มแตกแล้วล่ะเผ็ด ตำแซ่บพริกแห้งพี่น้อง กินบ่ค่อยเปลือเลย แต่อย่างเห็นคือเห็นกินแต่ เห็ดแต่คลิปแบบนี้ มักแบบนี้แล้วจ้ะ กินแบบนี้มันกินแซ่บ ปูอัด จบแล้วจ้าอาหารมื้อนี้ ถามว่ากินมื้อนี้จบบ่บ่จบหรอก <laughs> มันก็ต้องมีหิวนะคะก่อนนอนเพราะว่า จนกว่าสาวไทยกับแฟนจนกว่าจะนอนก็ตี 1ตี 2อะนะมันก็ต้องหิวอยู่แล้วเพราะวันนี้มันเพิ่งบ่าย 2แล้ว แต่ก็มีบางที่ก็เป็นฮอทดอกแน่คันหิวหลายๆสองคนกับพิซซ่าพี่น้อง <laughs> บ่ต้องแปลกใจเป็นหยังคือจังอ้วน เพราะว่าฝรั่งเขาเนี่ย คันคนบ่ได้เฮ็ดงานหรือว่าคน บ่ได้ไปเรียนนั่นสินะ เขาจะตื่นมาเขาจะมีมื้อเช้า มื้อเช้า <laughs> มื้อเช้านั่นแหละ แล้วก็ มื้อเที่ยงบ่มี มื้อเที่ยงบ่มีจะไปมื้อแลงเลยมื้อแลงนี่ คนนอร์เวย์เนี่ยเขา จะเริ่มกิน อาหารแลงก็คือมื้อค่ำนั่นแหละค่ะมื้อเย็นนั่นแหละตั้งแต่บ่าย 2ขึ้นไป บ่าย 2ขึ้นไปบ่เกิน6 โมง 6 โมง เขากินมื้อเย็นกันเร็ว ตั้งแต่บ่าย 2ขึ้นไปนี่ก็เป็นมื้อเย็นแล้วจนถึง6 โมง แล้วพอ6 โมง 6 โมงไปถึงเที่ยงคืนน่ะเขาจะเอิ้นว่ามื้อดึก มื้อดึกหรือ kveldsmat ที่ภาษานอร์เวย์นะคะเขาจะมีมื้อดึก สาวไทยกับแฟนเนี่ย มื้อเช้า มื้อเช้า มื้อเที่ยงบ่มี ตัดออก มื้อเย็น คันหิวอีกก็มีมื้อดึกจั่งซี้นะพี่น้อง แล้วมื้อนี้ก็ มื้อนี้มื้อเช้าบ่มี มีมื้อเย็นเลยทีเดียว ค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมช่องครัวไทยนอร์เวย์เด้อค่ะเด้อ ขอฝากช่องครัวไทยนอร์เวย์ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนำเด้อค่ะเด้อ ก็ถ่ายชีวิตประจำวันนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ ว่าเฮ็ดอิหยังแหน่ กินอิหยังแหน่เนาะ แต่ละมื้ออยู่เมืองนอก ใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกเนี่ยเป็นจั่งใด เฮ็ดอิหยังแหน่จั่งซี้นะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องครัวไทยนอร์เวย์ด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ ครัวไทยนอร์เวย์มีสองช่องให้ติดตามนะ มี YouTube ค่ะ ชื่ออาณาครัวไทยนอร์เวย์นะคะ ภาษาไทยเนาะ แล้วก็เพจ Facebook Fanpage นะคะ ก็อาณา เอ้ย ครัวไทยนอร์เวย์เช่นกันค่ะ แต่ไม่มีอาณานะคะเนาะ ก็พิมพ์เข้าไปเลยครัวไทยนอร์เวย์มันก็สิขึ้นนะคะ เห็นหน้างามๆบานๆแบบนี้นะคะ <laughs> ค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ แล้วพ้อกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย